สวัสดีพี่น้อง <coughs> ชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านครับผม สวัสดีทางเพจ Facebook นำครับผม บ่าวต้นแฟนเพจพี่น้อง สวัสดีทาง TikTok นำเด้อ บ่าวต้นสาวเจน Channel พี่น้อง ได้เวลาออกเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะประมาณนี้แล้วพี่น้อง สวัสดีรถหลัวทุกท่านครับผม รถคอกเนาะ สวัสดีรถคอกทุกท่านครับผม เต็มลำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เต็มลำเลยครับผม <coughs> เที่ยวที่ 3 พี่น้อง เที่ยวที่ 3 เตรียมหมดแล้วพี่น้อง <coughs> เตรียมหมอนเตรียมหยังละ เตรียมมุ้งเตรียมหมอนเตรียมผ้าห่ม ออกเดินทางพี่น้องเอ้ย ครับผม ครับ สวัสดีพี่น้องสายบรรทุกทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคน ได้เวลาออกเดินทาง หาค่าเที่ยวพี่น้อง พอได้ค่านมลูกชายเนาะ <coughs> ฝากกดติดตามทาง YouTube นำนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณหลายๆ ผู้ติดตามครับ ที่ทะลุ 400 เนาะ ทาง YouTube เนาะ ทาง TikTok ก็ 4,000 กว่าครับผม ทางเพจก็ 100 กว่าคน ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณที่ทุกการติดตาม ไปพี่น้อง ไปนอนทางหน้าแล้วพี่น้องนะ สายไหมครับผม เข้ากรุงเทพมหานครคือเก่า เอาครับพี่น้อง นอนหลับฝันดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ